อาหารมื้อเช้าอาหารมื้อเร่งด่วนอีกวันของพี่อุ๋ยวันนี้ขอเป็นขนมปังไร้ขอบหรือขนมปังแซนด์วิชแบบนี้นะคะ มาทากับเนยค่ะเนยจืดค่ะใครจะใช้เนยหวานไปเลยก็ได้นะคะทาไปให้ทั่วๆทั้งสองแผ่นแบบนี้เลยค่ะแล้วก็เอาน้ำตาลทรายค่ะมาโรยข้างหน้าให้ทั่วๆทั้งสองแผ่นเหมือนกันประกบกันไปเลยแบบนี้นะคะแล้วก็วางไปในเตาแซนด์วิชแบบนี้เลยจ้าปิดฝารอแค่นั้นแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วค่ะแซนด์วิชเนยน้ำตาลของพี่อุ๋ยแต่จะกินอะไรกินยังไงคู่กับอะไรเรามาดูกันต่อนะคะเพราะกินแค่นี้ก็คงไม่อิ่มท้องแน่นอนเลยจ้ะพี่อุ๋ยขอหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบสี่ชิ้นเล็กแบบนี้นะคะกินคู่กันนี่ไงคะอะโวคาโดค่ะของโปรดของบ้านเราตัดแต่งเป็นชิ้นเป็นคำใส่จานแบบนี้ราดด้วยน้ำผึ้งทั่วๆฉ่ำๆแบบนี้ไปเลยจ้าลงที่อะโวคาโดแล้วก็มาราดที่ขนมปังอีกรอบอย่าให้เยอะนะคะเดี๋ยวมันจะหวานเกินไปราดเล็กน้อยพอให้ได้กลิ่นของน้ำผึ้งพอแล้วค่ะเป็นไงล่ะน้ำผึ้งฉ่ำๆราดบนขนมปังและอะโวคาโดแต่ถ้าว่ากลัวไม่อิ่มนะคะจะเสริมเป็นไข่ต้มไปอีกก็ได้ค่ะจะได้อิ่มๆอยู่ท้องคู่กับกาแฟสักแก้วว้าวเลิศเลยจ้า